เมื่อยืนยันการเลื่อนชั้นนะครับ แล้วรายชื่อม.1 จะว่าง ต้องทำการเพิ่มรายชื่อม.1 นะครับ ให้ไปที่แจ้งการมาเรียน ไปที่เปลี่ยนแนวรายชื่อ จากนั้นนะครับให้ไปหารายชื่อนักเรียนมานะครับ ก๊อปรายชื่อนักเรียนมา คัดลอกนะครับ มาวางนะครับ ตรงรายชื่อแนวตั้งตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ก๊อปนะครับ รายชื่อแนวนอนตรงนี้นะครับ ก๊อปนะครับ แล้วไปที่ม.1 นะครับ ไปที่ไฟล์ม.1 ภาคเรียนปัจจุบัน ตรงนี้นะครับ ตรงคอลัมน์ A ตรงนี้มันจะว่างนะครับ อย่าไปยุ่งกับมัน ห้ามไปยุ่งกับมันนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ยุ่งกับมัน ให้ไปที่การตอบแบบฟอร์ม แล้วนำรายชื่อที่คัดลอกมาเมื่อกี้นะครับ มาวางไว้ตรงคอลัมน์ K ตรงนี้นะครับ วางแบบค่าเท่านั้นนะครับ